สวัสดีครับวันนี้นะฮะมาอยู่กับผมโอจาก Mister Review นะฮะวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวอีกแล้วนะครับอ่าสินค้าตัวนี้นะฮะมีทั้งหมดสี่สีนะครับผมงงเลยสิครับว่าสินค้าอะไรนะฮะตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นยางยืดครับที่จะเอาไว้ออกกำลังกายที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กพกพาง่ายแล้วก็สะดวกนะครับอ่า ตัวนี้นะฮะตัวยางตัวนี้จะเป็นของ TTCZ นะครับนี่ฮะอ่าโอเคมีทั้งหมดสี่สีแต่ละสีเนี่ยต่างกันนะครับโดยที่ตัวสีเหลืองเนี่ยมันจะมีความหนาที่ค่อนข้างต่างกันนะฮะ สีเหลืองนี่มันจะบางบางมากเลยนะครับบางกว่านะครับแล้วก็จะไล่ระดับความหนาไปเรื่อยๆ นะฮะ นี่ครับจนมาถึงตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันก็ที่จะหนาแล้วเนี่ยฮะ ค่อนข้างที่จะหนาแล้วแล้วพอมาถึงจุดเนี้ยสีเทาเนี่ยนี่ผมอยากให้ดูว่าความหนาของมันนะฮะเห็นไหมฮะอ่ามันค่อนข้างที่จะหนานะครับมันจะทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยต้องใช้แรงขึ้นนะแต่ถ้าใครอยากออกกำลังกายแบบซับซ้อนเนี่ยใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับเจ้ายางตัวนี้ครับสามารถออกกำลังกายได้ทั้งอ่าเรียกได้ว่าเกือบทุกส่วนเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นขาหัวเข่าอ่าหรือว่าจะเป็นตรงต้นขาแล้วก็รวมไปถึงข้อมือของเรานะฮะ อ่าออกกำลังกายไงเช่นสมมุติผมจะออกกำลังกายเป็นข้อมือใช่ไหมผมก็อาจจะออกประมาณนี้นะฮะ นี่ครับยืดอย่างนี้ เข้ายืดออก ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นยางยืดออกกำลังกายนะครับสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้หรือว่าจะเป็นเด็กๆนะฮะวัยรุ่นอะไรเงี้ยที่อยู่กับออฟฟิศนะฮะแล้วก็อยากที่จะยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ยเอาตัวนี้ไปตั้งไว้หน้าคอมคุณได้นะครับโอเควันนี้นะก็มารีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับไอเทมสุดเจ๋งของผมนะฮะเป็นตัวยางยืดออกกำลังกายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านล่างนะครับกดเข้าไปดูที่รายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อที่ที่ลิงก์นั้นเลยหรือโทรมาสอบถามเราก็ได้นะครับมีเบอร์โทรอยู่นะฮะใครที่ดูจบแล้วนะฮะอ่าอย่าลืมนะครับกด subscribe ให้เราด้วยเลยฮะถ้ากดกระดิ่งด้วยก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับ Mister Review นะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมกับสินค้าตัวนี้นะฮะ สวัสดีครับ